Welcome to the Green Channel วันนี้เรารู้ไหมว่าเราจะไปทำอะไรกัน
ไม่รู้
มันไม่รู้อะไรเลย ไม่แต่วันนี้เรามีกิจกรรมที่จะต้องเล่นกันเดียว วันนี้เราจะไม่มีการทำอาหาร แต่ว่าเดี๋ยวซื้อข้าวให้กินเดี๋ยวเลี้ยงข้าว
จะทำอาหารเป็น KOT GREEN ได้ยังไง
เอาโอเคเดี๋ยวทำอาหารด้วยก็ได้เดี๋ยวทำมาม่ากึ่งสำเร็จรูปไปกิน ไป
ไป
ลุกเร็ว
ไปอยู่แล้ว
วันนี้เรามีกิจกรรม adventure กันเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไป adventure อะไร แต่ดิวต้องเล่นด้วยนะอ่ะเย่เย่ให้ดูหน่อย เย่ มาทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ทองสมบูรณ์คลับ อันนี้เขาจะให้เราล้างตัวก่อนนะฮะก็จะเป็นสเปรย์ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะคือสถานที่นี้มันเป็นสถานที่เล่นกิจกรรมที่แบบ adventure ของปากช่อง เป็นที่แบบขึ้นชื่อที่หนึ่งเลย อันนี้อยากทำอะไรนะ
อยากขี่ม้าที่สุดแล้วพี่
อ่ะมันอยากขี่ม้าเห็นบ่นตั้งแต่อยู่ขอนแก่นแล้วมันอยากขี่ม้าอ่ะเราจะให้น้องไปขี่ม้าก่อนตอนนี้เราซื้อเป็นสาย wristband มาจะเป็นค่าเข้าแล้วก็รวมค่าเล่นหนึ่งอย่าง299 บาท ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากเล่นอะไรเพิ่มเราค่อยจ่ายเพิ่มไป ตอนนี้มันบ่าย 3แล้วมันปิด5 โมง แล้วมัวแต่ทำอะไรอยู่ไม่รู้อะมากิจกรรมแรกมา
เรา ขี่ม้า
เนี่ยฉันไม่ขี่นะฉันน้ำหนักเกิน
ใช่อุ้ยพี่คอนมันก็ตื่นเต้นอยู่นะ
เนา
แล้วเขาจะขี่ไปไหน
พี่ครับขี่ม้าครับ คนเดียวครับพี่
ประมาณ 75มั้งครับ
น้ำหนักเกินนะฮะน้ำหนักห้ามเกิน70ครับ
เอ้า
อยากขี่ม้าที่สุดแล้วพี่
อ่ะมันอยากขี่ม้าเห็นบ่นตั้งแต่อยู่ขอนแก่นแล้วมันอยากขี่ม้า
เข้าไปเล่นรถข้างในได้
เล่นรถข้างใน
ครับ
ใช่
เอ้าตายแล้ว ขี่ม้าถ้าน้ำหนักเกิน70เขาไม่ขึ้น
น้องๆคนไหนที่อยากมานะ
น้องอยากมาอยากขี่ม้าบ้างมันมาจากขอนแก่นนะพี่แค่พอขึ้นได้ไหมครับอ่ะแค่พอขึ้นแบบแค่เดินนิดนิดหน่อยหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ ต้องขอบคุณพี่กรณ์นะ
<laughs> อันนี้คือเราจะติ๊กว่าเราใช้กิจกรรมไปแล้วใช่ไหมฮะหนักแป๊บหนึ่งนะลูกไป เช็ด เช็ดเอ้าเขาพาเดินไปจริงว่ะ เอาเกมเขาพาเดินไปว่ะ แต่ชอบเวลาม้าเดินอ่ะเวลาแบบเสียงเกือกม้ามันลงพื้นอ่ะมันต๊อบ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 อ่ะอยากโดนม้าดีดป่ะอยากมีความรู้สึกว่าถ้าม้าดีดจะเป็นไงวะภาพตัดเลยเหรอเกมตัวหนักกันนะเนี่ย
ใช่เหรอพี่ทำไมอ่ะ
น้องขาสั่นแล้วนะ เฮ้ยอยากขี่มั้งอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวตั้งเป้าหมายปีหน้ามาขี่ดีกว่า แต่ต้องลดน้ำหนักก่อนนี่กลับ
ก็สนุกดีครับ <laughs> ถ้ามันได้เต็มกว่านี้เราจะสนุกกว่านี้มาก
สนุกดี เต็มกว่านี้คือ
หมายถึงว่า
อย่างนี้เลยใช่ไหม
ได้วิ่งเลย
ควบอย่างนี้เลยใช่ไหม
ต้องมีช็อตหล่นกันบ้างแหละ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
น้องม้าเราสามารถแบบไปจับได้ไหมน้องเขาจะไม่ตื่นเราใช่ไหมน้องเขาจับหน่อยจีน้อง อุ้ยน้องอย่างเชื่องอ่ะ น้องเขาเชื่องเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อไปเลยดีกว่าว่าเราจะไป adventure อะไรกันเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะพาดิวลงไปด้วย
ได้ผมได้หมด
เน่
ผมพร้อมเสมอพี่ก๊อตอะไรผมอันนั้น
กูก็พร้อม
มา
ไปลุยกัน เราเดินมาสักพักเราเจอกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งคือมันเป็นกิจกรรมที่เราต้องโยนถุงทรายแข่งกัน เหมือนเป็นการวัดความแม่น
ประมาณนั้นพี่เหมือนเปตองอันเนี้ย
คล้ายๆเปตอง รู้ไหมฉันคือแชมป์เปตองแต่คืออันนี้มันไม่ใช่เปตองไง
เฮ้ย
เดี๋ยวเราจะโยนถุงทรายจากจุดนี้นะฮะ ลงให้ไปรูจุดนู้นอ่ะคนแรกไป
มันต้องยืนตรงไหนต้องยืนตรงๆหรือว่าต้องยืน
ยืนข้างหน้านะ
ข้างหน้านี้เนาะ
เออ
ผมดู TikTok มาเยอะอยู่
ไปครับ
ไปไหน
เอากระทายโยนเขาเป็นแบบนี้กันแหละ
อ่ะ
อันนี้ไม่มุกอันนี้เล่นจริง
ใกล้เคียง
เฮ้ย รู้สึกใจสั่นว่ะแม่งใกล้รูมากเลยอ่ะ
5 แต้มพี่อย่างนี้ได้5 แต้มเพราะลงรูได้10
เหรอ ใกล้รูมากเลยอ่ะ
โอเค
เรามีค่ากระดาษ
มันแม่นแต่คือมันไม่ลงหลุมเท่านั้นเอง
หรือถ้าเปตองจัด
ถ้าโยนเปตองด้วยนะ
ไอ้เราใกล้กว่า
ตีออก
ตีออก
ไปไหน
เฮ้ยแต่แม่นอยู่นะ เฮ้ย ไม่มันตรงแต่แค่มันแรงไป
มันอาจจะไม่เหมาะกับผมก็ได้
ทำได้ไงวะ ขอตาสุดท้ายแล้วกัน โอ้
พี่ชนะผมแล้วนะนี่แค่นี้ก็ชนะแล้วนะ คือ
กูโยนเปตองอย่างเดียวเลยทีเนี้ย
ไม่คือพี่มันลงอันเดียวก็ชนะแล้วอ่ะ
เออแต่มันไม่ลงไง
น้องๆคนไหนที่อยากจะเล่นนะไม่ต้องมามั่วอย่างพวกเรา
เออ
กติกาเขียนอยู่นี่
เอาเหรอ
เราไม่ได้อ่าน
เอาไปเดี๋ยวเราไปเล่นกิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่าอันไหนที่เป็น adventure เราจะไปดูอย่างนั้นกัน ลุย
A few moments later.
จริงๆอ่ะเราต้องไปเล่นวัวกระทิงเขาจะสั่นสั่นสั่นให้เราแต่ว่าทีเนี้ยเราจะขึ้นรถไปที่ route ก่อนคือมันจะเป็นรถสไลด์ลงไปจากที่สูงลงไปข้างล่างเรามาดูแบบวิวรอบข้างกัน โอ้โห โคตรชิลเฮ้ยจริงๆที่ฉันมาครั้งล่าสุดไม่มีอันนี้จ้ะชิงช้าสวรรค์
ต้นไม้หัวใจนู่น
อ๋ออุ้ยเลิศต้นไม้ไม่รู้หัวใจเว้ยแต่ลมเย็นนะ
เป็นรูปหัวใจจริง เย็นมาก
แดดมันแรงก็จริงแต่ว่าคือตรงนี้มันอยู่ใต้เขา โคตรชิลอ่ะอันนี้จะเป็นสนาม ATV นะฮะทุกคน มันเฮ้ยมันก็กว้างอยู่นะ
กว้างมาก
ใช่ เท่าไหร่ครับอ๋อฟรีเหรออ๋อฟรีเหรอ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ <laughs> กูจะจ่ายตังค์เขาซะแล้วไปตอนนี้เราถึงจุดที่เราจะเล่นรูทแล้วโอเคมาเมื่อกี้เราซื้อบัตรไปแล้วแล้วก็ wristband ออกไป2อันแล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะเล่นอะไรเพิ่มเราต้องซื้อเพิ่มละไปเดี๋ยวเราใส่หมวกกันน็อกก่อนเพื่อความปลอดภัยนะทุกคนโอเคมาเราใส่หมวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ว้าย เก็บ เดี๋ยวตามไปนะโอ้ยเราไปช้า
ขี่ไปเร็วมากเกินไปนะคะ
โอ
ดูนะคะผ่าน้ในเส้นทางนะคะ
ค่ะโอ้ ยแรงอยู่นะนี่อุ้ยจริงอย่างที่เขาบอกว่าให้ว้าย โอ้ทาง โอ้
โค้งหน้า
โอ้ โคตรแรงเลย ว้าว อุ้ยมันแรงมากอะทุกคน ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่เบรกพร้อมกัน2อันนะมันจะเบรกไม่อยู่เขาบอกอย่างนั้นถ้าเกิดสมมติว่า
โค้งหน้าด้วยนะคะพ้นโค้งลงมาแล้วปล่อยเบรกได้เลยค่ะ
ปล่อยไม่ได้ค่ะถือกล้องอยู่ค่ะ อุ้ยอย่างชันน่ะ โอ้ มันเริ่มช้าลงแล้วอะ แต่ไม่เป็นไรด้วยความที่เราน้ำหนักเยอะเรามีแรงส่งนี่อีกตีโค้งตีโค้ง โอ้ ขับตรงเข้าไปได้เลยไหมคะเอียด โย่ ถึงแล้ว เอ้า
อ้าวแล้วพี่ดิวอ่ะ
น้องกูล่ะน้องกูยังไม่ลงมาเลย
นั่งกระเช้าลงมาแล้วมั้ง ใช่
ไม่มันตามหลังมาอยู่เสร็จแล้วเราเล่นรู้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอเดียวก่อนน่าจะนานอยู่น่าจะไม่
นี่มาแล้ว
เสียงหลงมาเลยป้าเดี๋ยวเรานั่งกระเช้าขึ้นไปข้างบนกันเดี๋ยวเราไปเล่นกิจกรรมต่อไปกันเลยโอเคตอนนี้เราขึ้นรอกมาแล้วไปที่เรียบร้อยเมื่อกี้เห็นไหมอันนี้จะเป็นถนนที่เราเล่นเมื่อกี้เป็นรูทนะฮะทีเนี้ยเราจะเห็นสายสลิงตรงนี้ก็คือจะเป็นรอกลอยฟ้าคือเราต้องโรยตัวจากตรงนู้นลงมาตรงนี้ แต่เขาปิดก็เลยถามเขาว่าพี่คะรอกเปิดวันไหนรอกเปิดพรุ่งนี้ครับเอ้าเปิดให้วันนี้เลยไม่ได้เหรออยากเล่นรอกมากเลยอ่ะโอ้โหเสียดายอ่ะมาทั้งทีอุตส่าห์ขับรถมา 2-3 ชั่วโมงจากขอนแก่นอยากมาเล่นรอกมากเดี๋ยวหลังจากที่เราขึ้นรอกไปข้างบนแล้วเราจะไปเล่นกิจกรรมต่อไปจะเป็นไดสเลดนะฮะจะเป็นการนั่งคล้ายๆห่วงยางแล้วก็สไลด์ลงมาข้างล่างกันเราจะมีกิจกรรมอะไรให้เล่นดีวะเราจะมีแบบ challenge อะไรให้2คนนั้นเล่นดีวะหาแกล้ง2คนนั้นดีกว่าวะมาตอนนี้เราได้น้ำอัดลมกินแล้วเดี๋ยวหมดขวดนี้ก็น่าจะมีแรงต่อได้ทั้งวันตอนนี้เหนื่อยมากเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปที่เราจะเล่นกันก่อนก็คือตอนนี้เราจะเข้าไปที่ ATV ATV นี่ก็คือเป็นรถ4ล้อ
ไปของรถ สี่ล้อ
โอเคมารถ ATV เราจะบิดกันให้มิดไมล์เลยไปลุยทุกคน
A few moments later.
พร้อมยัง
พร้อมครับ
ไอเนี่ยพร้อมแล้วไอเนี่ยไม่พร้อมไปแล้ว ตากูแล้วทีนี้การขับ ATV นะจริงๆเขาไม่ให้เรา ถ่ายวิดีโอในตอนที่เราขับขี่เพราะว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุนะถ้าเกิดสมมติว่าเราขับ ATV อยู่เนี่ยเราต้องพยายามเอามือข้างนึงอ่ะยันแฮนด์ฝั่งนี้ไว้เพื่อเวลาตอนเลี้ยวอ่ะ ATV เลี้ยวยากมากๆอันนี้คือรถมันไหลไปเองนี่ไม่ได้บิดคันเร่งเลย โอ๊ยแต่มันอยู่นะโอ๊ยไอเกมมันไปแล้วอ่ะ ไปแล้วจ้า จริงๆวันนี้ร้อนนะแต่พอแบบได้มาขับ ATV ช่วงเย็นๆเนี่ยคืออากาศเย็นมากดูวิวฝั่งทางนี้นะคะจะเป็นคือเราขับ ATV อยู่ข้างๆภูเขาเลยอากาศซึ่ง เย็นแบบเย็นมากๆตอนเย็นๆเนี่ยคือเย็นเลยเดี๋ยวเราเล่น ATV เสร็จเดี๋ยวไปเจอกันอีกกิจกรรมหนึ่งเลยดีกว่าไป โอเคตอนนี้ไดสเลสฉันได้นั่งคนเดียวนะครับเพราะว่าฉันน้ำหนักเยอะสุดเดี๋ยวเราจะลงสไลด์ไปข้างล่างกันนะฮะเดี๋ยวเราไปเล่นบีบีกันกันต่อแล้วก็อันสุดท้ายกิจกรรมที่เราจะเล่นก็คือวัวกระทิงเพราะว่าที่จะปิด5 โมงเราต้องรีบทำกิจกรรมให้เร็วที่สุดไปลุยกัน
จับพี่จับไว้ไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มานั่งได้
ไม่คือที่กูตกใจคือเขาไม่นับ3 2 1นี่ มันจะทำหน้าตึงใส่กูทำไมเนี่ยนี่ครับบัตรครับไอ้พี่ เอ้า เดี๋ยว ไอ้แล้วกูเดี๋ยวพี่ลงไปไงวะ มึงกูเปียก แต่สนุกอ่ะ
เออแต่มันมากตอนนั้นวู้ลงมาอะ
ไม่พี่ยังเหลืออีกรอบนึง
ไปพี่ก็เลยรอบนึง
กูจะเล่นอีกรอบนึงไอ้เหี้ยสนุก
ตายให้พี่
ถ้าไม่ตายอะไร
ปล่อยพี่แบบว่าไม่เหมือนเดิม
เดี๋ยวเมื่อกี้พี่เขาบอกมีท่าไม้ตายมีท่าปล่อยใหม่ด้วยพร้อม
1 2 3ไปพี่
เฮ้ย
อย่าปล่อยนะครับจับไว้
เฮ้ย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 กูหมุนกูหมุนมึงพี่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  พี่มันหมุนมันหมุนมันหมุน ว้า โอ้โห พี่เขาบอกว่า พี่ครับ เดี๋ยวผมมีท่าปล่อยแบบใหม่แบบสับพี่เขาให้กูหมุนลงมาไปทุกคนตอนนี้เปียกไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปที่เราจะไปเล่นก่อนที่มันจะปิดนะเราจะไปเล่นบีบีกันกันก่อนไปเราต้องรีบทำเวลา
โอเค
มากิจกรรมบีบีกันตอนนี้เราถึงเป็นที่เรียบร้อยอันนี้จะเป็นบีบีกันนะฮะไม่ใช่ปืนจริงทุกคนเดี๋ยวเราจะยิงเป้าตรงนู้นประมาณกี่เมตรวะน่ะ10ได้ปะ10หรือ15 เมตร
ประมาณ10 เมตรพี่
เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันว่าจะได้กี่คะแนนถ้าไม่โดนนี่คืออายนะเนี่ย
อันบนหน่อยพี่ก๊อตอันบน สุดเลยบนสุดเลย
ไปนึงนะโหลดกระสุนก่อน เอาดิ
300แล้ว300แล้วนี่
เสร็จแล้วไปที่เราตอนนี้ได้คะแนน840คะแนนคือก็ไม่รู้ว่าคะแนน
อะไรได้นะ
top score ที่นี่มันที่กี่คะแนนอะ
น่าจะหลักพันนะพี่
ต้องไปถามเขา
จริงเหรอ top score ที่นี่กี่คะแนนอะ
อันนี้มันเป็นหลักมันเป็นหลักร้อยครับพี่ประมาณ3หลักประมาณ900กว่าๆครับแต่ถ้าเกินพันก็คือจะนับใหม่
อ๋อโอ้ได้840เองอะลูกนี้ไม่น่าแบบเอาเป้าข้างล่างเลยอะโอเคไปทุกคนเดี๋ยวกิจกรรมสุดท้ายก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งเล่นวัวกระทิงแล้วก็จะขับกลับไปที่โรงแรมกันเพื่อที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็หาหลับหานอนเนาะวันนี้
ใช่
โอ้ยโคตรเหนื่อยอะวันเนี้ย อ้าว
พี่ก๊อตก่อนหรือเกมก่อนหรือพี่ก๊อตก่อน
บอเกมก่อน สู้ๆนะฮะ
เลเวล2
<laughs> ยังชิวอยู่ยังชิวอยู่
เลเวล3ครับ เลเวล6ครับ อยู่ถึงเลเวล8ครับมีหมวกคาวบอยให้ฟรีหนึ่งใบนะฮะ เลเวล7ตอนนี้อยู่ที่เลเวล7แล้วครับ เลเวล8ครับ
โอเคต่อไปตาเราแล้วสุดท้ายแล้ว สรุปว่ากิจกรรมนี้กูแพ้นะคะเกมได้หมวกคาวบอยไปคนเดียว
ของ
เฮียโคตรตึงฉันไม่ได้ไม่เป็นไรโอกาสหน้ายังมีขอบคุณนะคะขอบคุณครับ
ขอดูต่างหน้า
โอเคกิจกรรมสุดท้ายเมื่อกี้ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนที่ชนะก็คือ
ไอเกม
น้องเกมไอเกมนั่นแหละมันได้หมวกคาวบอยแล้วมันยืน act ดูดิโอ้โหโอเคไปสำหรับกิจกรรม adventure ของเราวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง KOT GREEN ด้วยถ้าใครมีสถานที่ adventure ที่ไหนแนะนำน้องๆคนไหนมีแนะนำนะคะต่างจังหวัดคอมเมนต์มาข้างใต้เลยเผื่อ KOT GREEN จะไปเล่นไปสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วขอกลับที่พักก่อนไปอาบน้ำตอนนี้เปียกแล้วเหนียวเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย